สำนักข่าว เอ พี รายงานว่า อังเคิลโรเจอร์ นักแสดงตลกชื่อดังจากมาเลเซีย เนื่องเป็นที่รู้จักจากการทำรายการอาหารแซวเชฟตะวันตกนั้น ถูกรัฐบาลจีนระงับการใช้สื่อออนไลน์ของจีนชั่วคราว หลังเจ้าตัวเล่นตลกแซวจีนจนเกินงาม โดยบัญชีสื่อออนไลน์อย่างเวยป๋อและปิลิปิลีของนายเจลอึ้งหรืออังเคิลโรเจอร์ได้ถูกระงับการใช้งานเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเหตุผลการละเมิดกฎหมายและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อังเคิลโรเจอร์ได้มีการโพสต์วิดีโอรายการของตนเอง ซึ่งเนื้อหารายการเป็นการแซวระบบการสังเกตการณ์ของจีน และมีคำพูดกับผู้ฟังท่านหนึ่งว่า จีนเป็นประเทศที่ดี ประเทศที่ดี ตอนนี้เราจำเป็นต้องพูดแบบนั้นถูกต้องไหม และยังมีการกล่าวเหน็บแนมทางรัฐบาลจีน และพาดพิงเกี่ยวกับรายงานข่าวที่ว่าปักกิ่งมีเครือข่ายสอดแนมขนาดใหญ่ ที่มีเจตนาปิดปากคนที่วิพากษ์วิจารณ์และพวกที่เห็นต่าง ล่าสุดอังเคิลโรเจอร์ได้กลายเป็นเป้าหมายที่ถูกจีนลงโทษด้วยเหตุผลจากการล้อเลียนเล่นตลกที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของจีน